ทุกข์มากลำบากมาก ให้สวดพระคาถานี้ทุกเช้าค่ำ ไม่ลำบากไม่ขัดสน จะเปลี่ยนชีวิตดีขึ้นราวกับว่าปาฏิหาริย์ พระคาถานี้เป็นพระคาถาเก่าแก่โบราณ หมั่นสวดภาวนาจะไม่ลำบาก อยากร่ำรวยเป็นเศรษฐี ให้สวดสามจบก่อนนอน เงินจะไหลมาไม่ขาด สุดยอดพระคาถามหาโชคลาภ พระคาถาบทนี้มีชื่อว่า พระคาถาแมงมุมดักทรัพย์ของหลวงปู่สุภา กันตสีโล ตั้งนะโมสามจบแล้วสวดพระคาถาว่า สุวัณณรชตัง มหาสุวัณณราชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสสาวา อิตถีวา พรหมณีวา มะอะอุ มานิมามา หากท่านใดร่วมแชร์พระคาถานี้ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย สาธุ สาธุ สาธุ